สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคัดนางพันเพชรเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแวง หมู่สิบสองตำบลวังแสงค่ะ ซึ่งได้ จัดสรรนะคะส่วนพี่น้องมาปลูกผักนะคะ ปลูกผักสามสิบชนิดขึ้นไปนะคะทั้งหกสิบเจ็ดครัวเรือนนะคะ ซึ่ง อ่าปลูกผักนี่กำลังงามนะคะ ซึ่งบ้านหนองแวงนี่มีมีทุนนะคะทางธรรมชาติ หนองแวงนะคะท่านมองไปนะคะ มีหนองแวงเป็นทุนธรรมชาติแล้วก็ปลูกผักแล้วก็เอาน้ำขึ้นมาหดสวนนะคะหดผัก ผักนี่จะปลอดสารพิษนะคะ ซึ่ง เอ่อเพิ่มนะคะปลูกไปแล้วก็ได้กินได้ใส่ในครัวเรือนลดลดต้นทุนมากนะคะ แล้วก็ ต้นกล้วยนะคะ กล้วยแล้วก็เครือนี่ ใหญ่นะคะ เหลือกินเข้ากับขายนะคะ ซึ่ง อ่าเพิ่มรายได้นะคะซอยเหลือจุนเจือครอบครัวของเฮานะคะ แล้วก็ ทุกครัวเรือนนี่หกสิบเจ็ดครัวเรือนนี่ปลูกปลูกทุกครัวเรือนเลยค่ะ แล้วก็ปลูกอยู่นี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 ่ก็คือเป็นเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็ อยู่ที่หน้าของเพิ่นอีกเพิ่นก็ปลูก ซึ่งเพิ่นขายผักก็ได้นะคะ เพิ่นก็เอามาขายมีถั่วมีแตงนะคะ แต่นี่พื้นที่รอบหนองนะคะ รอบหนองมันก็อยากจำกัดจักหน้อยไปรอบๆนี่ค่ะพ่อ ค่ะ ก็ได้กินนะคะ ได้กินได้ขาย กล้วยก็ได้ขายนะคะ กล้วยก็ได้ขายแล้วก็เพิ่ม ลดรายจ่ายนะคะลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้ ครอบครัวนะคะ ค่ะ